เฮ้ย ไปแล้วครับบังแรก บังสอง บังสาม เอา บังงองวะ จับแมว
กุ้งก่อนนะ นี่ใช่เหรอ
เดี๋ยวครับ
น้องหอมเนาะ
ครับผม
จำได้หรอ
<laughs>
จำคนหน้าตาได้อยู่
อืม
โอ้
เดี๋ยวบังไฟต่อครับ พักก่อน
หน่วยเด้อเขาเต้นเด้อ
โทรศัพท์บอก
เขาเล่นมา
โทรศัพท์
แล้ว
จับเวลาให้หน่อย
เขากินหัวกินหางมาแล้ว ป้าไว้กินว่าก็แห้งนะ
จับเวลาจับเวลาต้องจับเวลาด้วย
ไม่ให้บ่เป็น
เดี๋ยวละ ไฟใหม่อ้อยคุณพี่เด้อลิงมาพี่โลด
เขาเล่นมากินเนี่ยจนหมดราคา
เอา หน้าจอเป็นอย่างนี้เนี่ย
ว่านี่นะตอนกลับมาจาก
อ๋อวันนี้
ว่า
เออ
ไปเด้อเร็วๆขึ้นสวรรค์พุ่นละ
ครับ ต่อ0 วิ
บักแก้ง บักแก้งไหม
มันนั่นเนี่ย เขาอ่ะนั่นเขาไอ้ผู้เก่าเหรอบอก
สองอ๋อ
เจ็ดที่แล้วบ่ได้แล้วบ่ได้แล้วจุด ท่านผู้ชมรอเบิ่งอยู่ เอาไปอยู่ ซาดแล้วบ่
นะครับ ส่วนที่
กูจุดมันจังคุ้มอยู่วะ
โอ้ลีลาอีกแล้ว
ส่งอยู่หามเร็ว
กะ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 จับเวลาเอา กดเด้อ
สูบยาเสืออยู่นี่เลย สูบยาเสือ โอ้ยยาสองกันแม่
เอาเดี๋ยว
สูบยาเสืออยู่ข้าง
หนึ่ง
ฝากแม่
สองสาม
นี่เป็นเสียวคนเดียวเด้อ โอ้ ว่าแล้ว
มันแรงเลยมันแรง
จิบหายละ ถึงแล้ว เดี๋ยววิละ30ละ
ลงแล้วลงเร็ว
นี่กำลังได้ปะ
แปดโอ้บ่ทัน หางมันหัก
ได้อยู่บอก40ไง กด47
20 นาที ถอยเซียนถอยครับเซียนถอยลูกปากแล้วเซียนถอยอ่ะ ลงแล้ว